ดินทุ่มกันแล้วนี่
ดิน เออตกมาแล้วนี่เนาะ
อย่าทำเป็นคนรุดนะ
ลึกไปไม่ใกล้ก่อนนี้
<laughs> เลย
ในการเล่น
เราเราเราก็ยังไม่ใกล้
เล่นใส่โบโบตอกเพื่อนมั้ง
อ๋อ
มันนักละบ่
นักเรานะนักว่านักเรา
มันนักอะไรนี่ มันเดี๋ยวว่าไปตีแล้ว
ตรงไหน ได้ยังไง
ได้อะ
นี่ข้างบ้านนะครับเขามาขุดบ่อนะครับ ผมก็สงสัยว่าเออมันบ่ออะไรนะครับตอกครับ ดูจากทรงแล้วเหมือนกับบ่อบาดาล เดี๋ยวเราเรามาดูครับว่าเขา บ่อมันลึกกี่เมตรกัน
ของคนน่ะ
โอ้แรงดีเลยท่าน <laughs> ดีนะครับมาทันนะครับ เขากำลังเริ่มอยู่พอดี มีการงัดนะครับ
มันเยอะไหมวะ โอ้วะ
ตอกเสร็จแล้วก็งัด
ทำทำไมไม่รู้
อันนี้เป็นท่อนที่สองนะครับท่อนที่สอง
เลยก่อนด้วยล่ะก่อนลึก
ป้องกันอาพักเนาะ <laughs>
อะไรนะ
จมเลย
โอ้
แต่ลงวุฒิเนี่ย
ลงดีลงดี
ติดตายเลย
จากกันเลยล่ะ
ฮะ
จากกันเลยถึงใช่
เรารู้เพราะว่า เพราะว่าเขาจิเขาจิตั้งเป็นตรงนี้
แต่เป็นทำไมไอ้มึง
ตรงนี้
ท่อนที่สามนะครับ
ฟันเดี๋ยวก่อน
คนหนึ่งคนหนึ่ง
อาดินได้ไหม ไอ้อาดิน เออ มาแล้วเลย มันบอกว่าที่ตั้งเอ็น
บ่บาดานบานบานแล้วอ่ะมัน
อืม วันนี้ว่าบ่อตอกว่ะเอาบ่อตอกกับบ่อตอก
เบอร์โซ่ซอโซ่ลานตี
นี่อยากกินแบบสามเม็ดได้ไหม
ประมาณนั้น
ปั๊มแล้ว
อ่าจะทำสามเม็ดนะครับ
ตี นัมเบอร์
อันนี้ก็เริ่มถึงทรายแล้วนะครับ
เอ้ยถ้าบอก ข้ามมิดเลยดิ
สายนู้นยังไหม
ส่งเม็ดเลยก็
อันนี้ก็ตรวจดูนะครับว่าถึงทรายหรือยัง พอเจอทรายแล้วก็ใช้นี่ครับแป๊บ
เอาไม้เป็น
แป๊บ พี วี ซี
นักนักบอ
เจาะแทนนะครับ
อาบุด้วยเลยที่นี่
อันนี้ก็ใช้คอนปอนทุบไม่ได้แล้วครับมันจะแตก
เจ้าอะไรเราทื่อ
ใช้ไม้
ฮะ
ได้อ๋อ ข้างล่างใกล้กับเจอน้ำแล้วนี่
ได้เอ้
เดี๋ยว
ไม่มากันอย่างเซหน่อยโถเลยรถจะมา
เอาละดับลูก เออ
จะแตกแต่แล้วนะ
โอ้ใส่ตาลู่
นี่เจอเจอทรายแล้วนะครับ
โทษเลย
อันนี้การถอดข้อต่อนะ
พูดเลยบอก
พี่ทำนักน้อยแล้วกูไม่ครบเลย
ไม่ได้ไม่ได้เยอะดีเลย แต่ขึ้นเลยดิ
กินมาแล้วนี่
ไม่ครับเป็น
แล้วก็ความลึกของมันนู่นนะ ปลายทุเรียนนะ เดี๋ยวมาเคาะดูนะครับข้างล่างมีอะไร
ดับก่อนดับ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 
ได้
เอ็กเอเลย
แตกจบเลยแล้ว
เฮ้ย เอ็กเลย ก่อนนะ โอ้ขึ้นมาบน
ก็รังเราก็ต้องรอบหลังนี้แล้วนะ อ่านี่เจอชนะแล้ว น้ำนะ อ่านะครับเจอน้ำแล้ว เจอน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเปียกเขียนชื่อน้ำมันนะ
อ๋อ
เบอร์กี่เซนวะสองเซนวะ
โอ้รอได้เลยได้เดี๋ยว
เอาทำเนียน
อันนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
นี่มา
ต่อได้เลย
ต่อไปก็เป็นการทำบัวนะครับ
ยังไงพูดไปก่อน
ไม้ท่านู้นล่ะราคานู้นล่ะราคาบ่อคุดตอนนี้เท่าไหร่
เออเบิ้ลเป็นหลังต่อทางให้เบิ้ล ตัดได้ของเขา
อ๋อ
โบโบนู้นเราเป็น เป็นเม็ดล่ะเป็นหน่วย
อืม
เม็ดแรงกันนู้นนะ สองร้อย
ได้เลยชอบ
อ่ะบอบอเยอะตอนลงแม่แต่ท้องมันเพิ่มร้านเลย
อืม อ๋อเปิดแล้วเหรอ
มันเพิ่มไปจังหวัดนู้นเลย
เออแต่ว่าบ่อนี้ก็ประหยัดมากแล้วเนาะ
อืม
มันมันในช่วงด้วยเบิ้ลทางทางต่อทางให้
อ๋อ
เบิ้ล
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ่อธรรมดาก็ลูกละหมื่นนะครับลูกละหมื่น แต่ก็ถ้าเป็นบ่อลักษณะนี้ ก็ราคาย่อมเยานะครับ ไปใส่ใน รูที่จะเอาไว้ ใช้เช็ควาล์วแบบสปริงครับ
โอ้โหหลีว่ากันนั้นไม่ให้ก็ทางกลางมึงอ่ะ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันเยอะแยะนะครับ
สองต้นลาเอามา ตัวไหนนี่
กำลังเดินทาง
วัดเท่าเออ
อืม
บอกบอกบอก
อืม
กูตีรถเลยเลย
ลืมลืมลืม
เอายามาก่อน
ทำยัง แปลงแปลงแปลงมันนั้น
มันนำ
ตัว
อันนี้จุดใส่เช็ควาล์ว
อันไหน
นั่นเลย
เรา เช็คเอาทางนี้เนาะ
เออเกานั่นเลยเกาเดียวอันเลย ถูกไหมเรียกอะไรเลย
เราชอนจะบุญเลย
อันเลย อันก่อนฮะอัน
อืม
ได้ยินเสียงน้ำอยู่ใช่ไหม
อืมน้ำก็ลุยเอ้
มันทำบทยอดแล้วน่ะ
ไปเลยนะ
นี่
เออ เอา
คลารอบๆ
มาเยอะไปเลยครับ เอาไป หั่นหั่นเลย หั่นเลย เอ้าโอเค
ใช้มอเตอร์ทดลองก่อนนะ
ทำแล้ว
นี่
เดี๋ยวขอเป็น เปิดมันใส่นี่รู้
มีการดูดน้ำนะครับ เป็นมอเตอร์ทดลอง
ถ้าน้ำคาลุยนี่เดี๋ยวจะขึ้นเออ
เดี๋ยวใจ
ขึ้นแล้ว
น้ำกำลังจะมานะครับ ช่างก็ลุ้นกันตัวโกงแล้วตอนนี้ <laughs> มันเจอลุ้นกันเพียบเลย ไม่ใช่ผงใส่เนี้ย บริมจบไปเนี่ย ตอนนี้ขั้นตอนการดึงอากาศออกนะ เรียกการไล่ลม ไล่ลมในท่อออกมานะครับ
รับเดี๋ยวเล่
น้ำที่ได้จากบ่อนะครับตอนนี้เริ่มใส่แล้ว เขาเลยเอามารดต้นทุเรียนนะ
ใช่ ตัวดังไหม
อันนี้เป็นมอเตอร์ทดลองนะครับ
จะไปได้หรอ
อะไรมา
มาดิเท่เลย
ชั่วโมงแกว่าไม่รู้ได้ไหม
น้ำใหม่
ฮะ
น้ำใหม่
น้ำกัน
อันนี้เจ้าของบ่อนะครับเจ้าเจ้าของ เอาน้ำไว้ ลองน้ำลองน้ำในมือมา
อ่า
แบกสองนิ้วแล้วมาท่วมนั้น เดี๋ยวไม่ได้ไป
อ่าโอเค
ไม่คือไม่
มาละมาละมาละ
อะไร ไม่คืออะไร อืมมันเน้นเลย
ไปตรง
ไม่ได้ยัง
อันนี้เป็นบ่อนะครับที่ขุดเสร็จแล้วนะครับ อ่ามันใช้พื้นที่แค่นี้เอง ต่อปั๊มเรียบร้อยนะครับ เป็นปั๊มออโต้ ทีนี้เรามาเทียบกับบ่อเก่านะครับซึ่งเป็นบ่อบ่อขุด ซึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นว่าพื้นที่ในการใช้งาน น่าจะหนึ่งในร้อยนะครับ น่าจะหนึ่งในร้อย บ่อนี้ก็ต้องเอามาปิด บางบ้านต้นต้นหยอกอะไรคิดดิ
ฮะ
หยอกรักเพชร เดี๋ยวให้ก็ยกดูนะครับบ่อเก่า อ่านี่ครับ อันนี้เป็นบ่อเก่าเป็นบ่อขุด
บ่อน้ำตื้นนี่
อืม พื้นที่คราวนี้นะครับบ่อเก่า ส่วนบ่อเจาะ บ่อตอกนะครับใช้พื้นที่แค่นี้เองนะครับนิดเดียวเอง นะครับ ประสิทธิภาพการใช้งาน น่าจะดีกว่าบ่อเก่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มันจะไม่มีโคลน ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด แล้วก็ไม่เป็นอันตราย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำมันออกออกแรงแค่ไหนนะครับ อันนี้ครับ เป็นก๊อกที่ ต่อมาจาก บ่อบ่อขุดเอ้ยบ่อเจาะบ่อเจาะนะ หรือว่าบ่อตอกที่ช่างเขาเรียก นี่ครับน้ำออกมา